สวัสดีครับผม มื่อนี้ทีมงานมาขังดางวานแหคือเก่าครับ ทีมงานหน้าเดิมหน้าเก่านะฮะ กำลังลงดาง
ว่าอะไรจะชั่วมือพรวงจะนุยเลยดิ
เอ๊ะพูดอะไรไม่เพราะเลย
อันนี้เซเว่นจองแมวดมนองเลยจอง
กำลังลงดางฟังหนึ่งครับผม
เยอะแต่จองอันนี้บาน
เลยฟังหนึ่งสีลากมากครับนะสีลากไกลเติบอยู่ครับมื่อนี้
เอ้ได้จองมุน จะมือเซดอเลย เก่งจับกี่ก็ยั่วกู
ตาฤาษีวันนี้ว่าไงตาฤาษีหมานสองมือแล้วครับ วันก่อนก็ได้ปลาคอใหญ่
มันจีเซตพอง
แต่เบิ้งครับ มีแต่ปลาตะเพียนตัวใหญ่ๆครับ แต่เบิ้งว่าไผ่จะมานหรือไม่มานอื้อปลาบอลโตซ้ำซางน้อย
ยอ
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานแน่เด้อครับกนุย
บอย
โอ้
อันนี้ผมคือแซ่ก็จับแซ่สู้ดอก
ครับ ไปลุ้นกันเลยนะฮะ
เดี๋ยวหายรองเท้าเอง
รองเท้าไผ่ โยนไม่ที่ไหน
เดี๋ยวหายแล้ว
โอ้อะไรโยนแต่รองเท้าเขาหลงน้ำ
จองจองนะจองจอง
ดึงไปมัด
นี่ครับผม
ดึงไปมัดมุ่นน่ะ
จอง คือจะได้เลย
มือดาวรวย
กำลัง
มันดาว
ขังดางขางหนึ่งครับผม กำลังลงมือนะฮะ
ติดมิตรลาติด
ทีมงานกำลังพากันหลากดางครับผม เมื่อนี้หลากไกลเติบครับประมาณหาร้อยโลเลยครับหลาก ลากข้ามจังหวัดเลยนะฮะ ช่วงนี้ทีมงานหลายครับผมช่วงสงกรานต์ ปิดงานครับ
ไม่บอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทีมงานหลายนาสิประมาณหลายมือเติบอยู่ครับ ฮิ อันนู้นนู่นบ่แม่นคนนะครับอยู่เทิงโคกอันนู้นเขาเอิ้นว่านกเจ้า กักซ้ำใดกับนกเจ้าคือเก่า
ไม่
กำลังฮือไม่ขึ้นครับผม ไม่ลายตืบ ยี่ใครโยนขึ้นจากน้ำมันโยนลงน้ำคืน คนอะไรแบบนี้
ป่าหลายป่าหลาย
ปลาไม้บ่ <laughs> ปลาเต็มอัญะปลาไม้ เริ่มหวานกันแล้วครับผม แต่เบิ้งแหแรกครับ ใครจะจวดกว่ากันนะฮะ ทีมงานกำลัง พากันนี่มองครับผม จวด เต็มอัญะครับผม <laughs> แหโบเตก
แหแรกแหแรก
แหแรกมันเตกง่ายบ่ได้มันหายากเขาว่าซาน <laughs> เหนื่อยใจเหลือเกิน
ให้อภัยน้อยแหแรก
<laughs> แหแรก <laughs> ให้อภัยหน่อยวะ เริ่มจวดกันแล้วครับ มันนี่ พากันเอาแหมาบ่หลายครับผู้ละสี่หาแห <laughs> เสื้อแดงนี่สิบแหครับคนเดียว <laughs> ธรรมดาที่ไหน อะไรเฮมันขี้กันบ่
แล้วบองอยู่
เบิ่งครับว่าปลาช่อนตัวแรกจะไซส์ไหนนะฮะเออซ้ำโคงเข่ง คือเยอะครับตัวแรก มาแล้วครับมาแล้ว ตัวแรกของมันนี่ ปลาประมาณ สามขีดครับผม สั่งมาเมื่อวานก่อนแล้วก็ปล่อยลงน้ำขึ้น <laughs> ธรรมดาที่ไหน <laughs> โอ้อันนั้นมุดเอาแต่ตีนขึ้นฟ้า เออได้โชว์ตาฤาษีแล้วครับ ยีโตให้ก้อนบ่ โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน ปลาใส่งามครับผมใส่สี่ขีดคือเก่าแหละนะฮะ เออ ได้คนละตัวแล้ว สองคน ทางคุณเป็นทีมงานนกเจ้าครับผม นางจอบอย่างเดียว ถาวานมืออื่น ได้แล้วครับเอแรกเต็มแหอัญะครับผม
คุณตะบ้องเลย
เออป่าไม้ ไอจอนพันปลาดุกอยู่บ่ หึ ออกมาแล้วอู้เหนื่อยใจเหลือเกิน ตาฤาษีได้แล้วครับตัวแรกครับปลาดุก
ตู้ทำไมตู้จัก เน่ง
อุ่นเน่งบ่ไม่ใช่ปลาดุกเออพูดผิด <laughs> เหนื่อยใจเหลือเกิน
ได้นะฮะ
ธรรมดาที่ไหนครับผมได้ปลาดุกแล้วครับตัวหนึ่ง โอ้ทางพุ่นแห่แรกก็จอดรถเลย โอ้ธรรมดาที่ไหน <laughs> ต้องพุ่นเอาไว้วานตอนเขาลือด่างบ่ เออคนอะไรแบบนี้ ปลายัง โชว์หน่อยสิตัวแรกอ่ะ อีน้อยคือคองจะคง เหนื่อยใจเหลือเกิน โอ้มนุษย์อะไรทางนู้นวานทับเฮเจ้าคง ไม่ใช่บ่ ได้แล้วครับทางพุ่นตะเบิงครับ วาลุนไหนปูนกอดขึ้นแล้วเออคนอะไรวิ่งขึ้นฟังเออโอ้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  ปลาเกือบไม่ถึงฟัง โอ้ธรรมดาที่ไหนมนุษย์แบบนี้ เกิดแล้วครับใส่โล่ตัวหนึ่งครับผม นี่โอ้ เสื้อแดงแรงฤทธิ์นะฮะ ทางวนได้อีกตัวหนึ่งแล้วครับผม ใส่งามครับ อือ แลนมาแล้วครับแลนมาแล้วอือ นกเจ้ามาแล้วนกเจ้ามาแล้ว จวดโอ้ ธรรมดาที่ไหน ปลาไรนี่ ปลาอังเออ โอเคอุอะอุอะอุอะเลยครับ อุอะอุอะอุอะเร็ว จุลจะนับเลยบ่ โอ้ โอ้ใครเราก็มุดจะนับ ตั้งพุ่นปลาลูกสองโตครับผม โอ้คนอะไรมานแท้ โอ้ปลาเฉลียงตัวนี้ โอ้
ปรากฏว่าเป็นปลาไง
<laughs> ใส่ไงใส่งามเลยครับผมใส่นี่ โอ้ปลากุด มาแล้วครับอืออลังการงานปลาดุกครับผมเออและกับปลาใหม่พร้อม เต็มมาเนี่ยจ้ะ เหมือนกับแซงอะไรเลยนะฮะ <laughs> โอ้ปลาเนื้อแข็งเยอะกว่าปลาดุกอีก โอ้ธรรมดาที่ไหน เออนี่ครับ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดปูดแห่เดียวสิบเอ็ดตัวครับผม ยังไม่ได้เกลิดดูข้างล่างนะฮะดูแต่ข้างบน <laughs> เดือดใจเลย แห่นี่ถือของใหญ่แล้วครับผม กำลังไล่อยู่ครับมาลุ้นเบิ่งครับว่าสิงโตใหญ่ขนาดไหนนะฮะ วู้ วู้ วู้ทางพุ่นก็จวดจวดเออ ต้องโดนสักแหนะฮะ ทางพี่เหยียบแล้วครับผม หมุดยังมาลง มาลุ้นกันครับว่าใส่ไหลครับผม <laughs> อยากมุดมาลงอู้เหนื่อยใจเหลือเกิน ได้แล้วครับผม เบิ่งครับว่าใส่ไหล บอกว่าอูใหญ่จะนับ นี่ครับผม เออ ใส่รุ่นนี้เจ็ด แปดเก้าขีดพุ่นแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วเออ ธรรมดาที่ไหน ใส่โลมาอีกแล้ว น้ำบกไปอีกแล้วห้าสิบเซนนะฮะ เออตื้อคาละมาโศก รุ่นนี้ก็เกือบโลแล้วครับ สูสีหนึ่งกิโล เออดิลดุลดิลดุล อ่าละครับผม เออสองตัวแล้วนะฮะสองตัวคุ้มเลย อาญะจะ นี่ธรรมดาที่ไหน มาอีกแล้วครับผมแหแดงเออ ปลาดุกใส่ใหญ่เลยครับสองตัว ปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งปลาดุกใหญ่สองตัวแล้วก็ปลาเนื้อแข็งนะฮะปลาไม้ <laughs> ธรรมดาที่ไหนฮือ อือปลาดุกไหม อือ จะนับจะหน่อย อือเป็นตาซื้ออู้แหแดงมันอย่างสิ <laughs> มันโหดปลาไม้นำ <laughs> โอ้
เฮ้ยกรมป่าไม้เยอะเกินไป
เหนื่อยใจกับปลาไม้นี่แหละ <laughs> โอ้
ไม่หมดสักที
ธรรมดาที่ไหนนะฮะ
โซ่
<laughs> มาอีกแล้วนะฮะอีกตัวหนึ่ง ปลาคอใส่สวยครับผม ไล่มาประมาณสามปีเคิงครับกำลังพอ <laughs> ถูกตั้งแต่ปีที่แล้วกำลังได้ปีนี้โอ้ ธรรมดาที่ไหน มาแล้วครับผม โอ้ ทางนู้นอะไร เอาแต่ตัวใหญ่ไม่ฝากชาวบ้านเขา ทางพูนกระไดแล้วครับผม ว่านแหเหมือนเป็ดเหลี่ยมกระบวนได้ปลาอีก โอ้ธรรมดาที่ไหนนี่
นี่เฮ้ยไตรนี่
เจอแล้วตัวใหญ่ไหม อู้ มุดแล้วครับผม มันจะได้ตัวแรกของสามสิบปีบ่ <laughs> หวานมาสามสิบปีแล้วกำลังเจอปลาตัวแรก
บ้านไหนปรำปอปอลังลังติด กูสปอร์ตที่สู้มัน
มาอีกแล้วครับผมแหนี่ เออแหปลาดุกล้วนๆนะฮะ มีแต่ปลาดุกใส่งามๆใหญ่ๆเลยครับ หนึ่งโซง กี่ตัวสาม สี่โอ้ ธรรมดาที่ไหน มีปลาดุก ใส่งามๆเลยครับ เหลืองเออเฮือมีแต่ปลาดุกกินระมิดมานะฮะ
อยู่ในប្រាំទូអឺស្នាយយាយបានតែជើងហក់ផ្ទះណែននលើប្រាំទូ <laughs> ត្រឡប់ទៅលេនមកលើស្នាយ
ครับผม ถือว่าหมานอยู่ครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้แล้วครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานอนากะดะครับผม คลิปนี้ฝากไว้สำนี้แล้วครับสวัสดีครับผมบายบายนะฮะ